ครับเปลี่ยนการทำเบเกอรี่ให้ง่ายเหมือนกับมือโปรด้วย SGE นะเครื่องผสมอาหารรุ่น Onyx นะครับความจุ 5.5 ลิตรนะครับสร้างสรรค์ขนมได้อย่างรวดเร็วและก็แม่นยำนะครับพลังแรงถึง 1,400 วัตต์พร้อมกับหัวตี 3 แบบที่ตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งานนะครับ สวัสดีครับเปิดประสบการณ์การทำเบเกอรี่ที่สุดสมบูรณ์แบบนะครับด้วยSGE นะครับเครื่องผสมอาหารรุ่น Onyx นะครับความจุ 5.5 ลิตรนะครับที่มาพร้อมกับพลังแรงสูงสุดถึง 1,400 วัตต์ครับไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟมือโปรหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับการทำอาหารจะง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยฟีเจอร์การปรับความเร็วได้ถึง 6 ระดับนะครับพร้อมฟังก์ชัน Flows นะครับที่ช่วยให้การตีแป้งตีไข่หรือนวดผสมทำได้อย่างแม่นยำและก็รวดเร็วนะครับ ความพิเศษที่ไม่ควรพลาดนะครับก็คือมีมอเตอร์ทองแดงแท้ทนทานใช้งานยาวนานนะครับโถสแตนเลส 304 ขนาด 5.5 ลิตรนะครับแข็งแรงปลอดภัยสำหรับอาหารนะครับ หัวตี 3 แบบพร้อมหัวตะกร้อใบหัวใบพายและก็หัวตะขอนะครับให้คุณเลือกใช้ตามความต้องการทีเดียวนะครับดีไซน์ทันสมัย วัสดุพรีเมียมนะครับมาตรฐาน TUV นะครับแล้วก็ FDA นะครับจากยุโรปและอเมริกานะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเค้กขนมปังและอาหารอื่นๆเครื่องผสมอาหาร SGE นะครับ Onyx จะเป็นผู้ตัวช่วยนะครับที่ทำให้ทุกอย่างราบรื่นและประหยัดเวลาและแรงงานมากขึ้นนะครับ อย่ารอช้านะครับเปลี่ยนครัวของคุณให้เป็นสถานที่ทำเบเกอรี่ระดับโปรนะครับด้วยเครื่องผสมอาหาร SGE รุ่น Onyx นะครับวันนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับที่สนใจนะครับ